นับตั้งแต่การไปยื่นในวันเสาร์มันเป็นที่น่าสังเกตและพึงจะวิเคราะห์ได้ว่า ต้องการจะแสดงฤทธิเดชบางอย่างหรือไม่
อืม
ในการสร้างความเชื่อมั่น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการสร้างอุปทานหมู่ทางการเมืองเนี่ย ไฟเขียวไฟเขียว
อืม
เห็นไหมนี่ขนาดพักโทษนั้นมีโทษอยู่นะ ยังไปดูไบได้เลยสิบหกวัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนะครับเมื่อไฟเขียวมันถูกทุบตอนที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยและศาลประทับรับฟ้องมันก็ต้องมีไฟเขียวใหม่
ค่ะ อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับปกติอย่างที่เราวิเคราะห์ปกติว่าถ้าถ้ามั่นใจเนี่ยนะครับชัวร์มากเนี่ยเขาไม่มีวันจะไปที่เขาใหญ่ไปหาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
พร้อมกับเครื่องเคียงเต็มรูปแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่เพราะความไม่แน่ใจ แต่ความไม่แน่ใจกับสิ่งที่ต้องการแสดงสำแดงในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั่นคือไฟเขียวเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเหตุผลทั้งสองข้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าไปรักษาโรคหรือการนัดหมายกับใครเนี่ยมันฟังไม่ได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ยังไม่พ้นโทษ
ค่ะ
นะครับไปยื่นในวันเสาร์ ไม่มีใครคิดได้หรอก
อืม ไปยื่น
ว่าจะต้องไปยื่นวันเสาร์
ค่ะ
นะครับผิดหลักโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่า มั่นใจอะไร
อืม
แต่ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยพอผลลัพธ์มันตรงกันข้ามเนี่ย นะครับไม่ได้รับการอนุญาต นอกจากไม่มีไฟเขียวแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ไฟดำมืดสนิทนะ
อืม
ภายหลังศาลยกคำร้องไม่อนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรในฐานะจำเลยคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยื่นคำร้องต่อศาลอาญารัชดาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคม เพื่อพบแพทย์ที่เคยรักษาอาการป่วยเกี่ยวกับปอดอักเสบเรื้อรัง ระบบทางเดินหายใจ และหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงหมอที่รักษาเอ็นไหล่ขวาฉีกขาดและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน โดยศาลมีคำสั่งให้นัดไต่สวนคำร้องและวินิจฉัยวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ไม่อนุญาต ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์ดักทางว่า เป็นที่น่าสังเกตที่นายทักษิณไปขอศาลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันหยุด ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลได้ระบุให้เอาพาสปอร์ตส่งศาลยึดเอาไว้ แต่นายทักษิณมีพาสปอร์ตหลายใบมันมีประเด็นหลักเมื่อนายทักษิณเคยขออนุญาตเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีนในคดีที่รัชดา ซึ่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนั้นใช้เวลาการแข่งขันถึง สิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อมันไม่มี แต่ว่านับตั้งแต่การไปยื่นในวันเสาร์มันเป็นที่น่าสังเกตและพึงจะวิเคราะห์ได้ว่าต้องการจะแสดงฤทธิเดชบางอย่างหรือไม่เมื่อมีความมั่นใจอะไรบางอย่างแต่คาดการผิด
ช่วงท้ายของรายการเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเลยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำคงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ